สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม One Piece Warriors 4 กันนะ โอเค เราไปลุยกับโจรสลัดลูฟี่ vs ผู้บัญชาการคาตาคุริ ลุยเลย มันก็ต้องลูฟี่อยู่แล้ว
やるか。
ลูฟี่เล่นมาเข้ามาคนเดียวเลย
ルフィがカタクリをミロワールドに引き込んだ直後、ナミたちは
หลังจากที่ลูฟี่ ลากคาตาคุริเข้าไปใน
クードバーストでビッグマムを振り切ることに成功する。
มิสเตอร์เวิลด์ พวกนามิก็ สลัดบิ๊กมัมสำเร็จด้วย คูโดเบิร์ต
サンジはサニー号に合流してきたプリンの話を聞き、
ซันจิ ฟังเรื่องของพุดดิ้ง ซึ่งมารวมกลุ่มกันที่ซันนี่
ビッグマムを止めるケーキを作るため
และเริ่มลงมือเพื่อทำเค้ก
別行動を開始した。
ที่จะหยุดบิ๊กมัม
なんちゅう船。
เรืออะไรกัน บินขึ้นฟ้าหนีจาก
空を飛んで敵の包囲を脱するとは。
วงล้อมของศัตรูได้ แต่ยังตื่นเต้นไม่หายเลย
だがまだ緊張の糸を緩めてはならん。ビッグマムの食い煩いは
อาการโมโหหิว ของบิ๊กมัม
食いたいものを口にするまで決して終わりゃせん。
จะไม่มีวันสิ้นสุด จนกว่าจะได้กิน ของที่อยากกิน
サンジがウェディングケーキを作って戻るまで
ต้องหนีให้พ้น ก่อนที่ซันจิ
逃げ切らねえとダメなんだな。
จะทำเค้กแต่งงานเสร็จ และย้อนกลับมา
ジンベエ、
จินเบ้
聞こえるか？
ได้ยินหรือเปล่า
誰か答えろ。
ใครก็ได้ตอบที
ルフィ、
ลูฟี่
無事なの？
ปลอดภัยเหรอ
まだ船に鏡あるだろ。
ที่เรือยังมีกระจกใช่ไหม
男部屋とか風呂場とか
ในห้องของพวกผู้ชายหรือห้องน้ำน่ะ
全部割れ。
ทุบมันให้หมด
粉々に。
เอาให้ละเอียดเลย
何言ってんの？
เพื่ออะไรน่ะ
そしたらあんた
ทำแบบนั้นแล้วนายจะกลับมายังไง
どこから帰ってくんのよ。早くしねえと
ถ้าไม่รีบทำ
敵がそっちになだれ込むぞ。
ศัตรูจะไปโผล่ทางนั้นนะ
俺一人じゃ止めきれね
ฉันตัวคนเดียวหยุดได้ไม่หมดหรอก
え。さっきの強えやつが目の前にいる。
เจ้าคนเก่งๆ เมื่อกี้อยู่ตรงหน้านี่
一人に集中させてくれ。
ให้ฉันมีสมาธิกับเจ้าหมอนี่แค่คนเดียวเถอะ
みんな
ทุกคน
鏡を割って。
ทุบกระจก กระจกที่อยู่ในเรือทุกบาน
船の中にある鏡全部。だけど
แต่ว่า
それじゃルフィが。
ถ้างั้นลูฟี่ก็
ルフィの邪魔をしたい？
อยากให้ไปเกะกะ ลูฟี่หรือไง
船長命令よ。
ที่เป็นคำสั่งกัปตันนะ
急いで。
เร็วเข้า เอาไว้ มีอะไรอัพไปเนี่ย ขออัพพลังหน่อย โอเค อัพมา เอาให้มันทึกๆ สวย อีกทีหนึ่ง โจมตีเวล10ป้องกันเวล10อันนี้ก็ต้องเวล10ด้วย โอเค ลุย น่าจะไหวอยู่
鏡を割られた。
เฮ้ย
確かに
มาเลยครับ
船に手出しできない。だが、お前は俺には勝てん。
เออ
悪あがきはやめるんだな。
うるせえ。
เออ เกียร์ซีบาวแมน โอ้
タウンドマン。
อืม อืม เออ
聞こえる？ナミ、そっちはどうなってんだ？私たちはサンジ君にケーキを作ってもらって
อืม อืม
ビッグマムを止めに行く。
เออ
あんたはそいつをぶっ飛ばしてから私たちと合流よ。いいわね。わかった。ぶっ飛ばすからちょっと待ってろ。
仕留める。流れ持ち。
なんだ、地面が餅になった。
地上にとどまる限り、息つく暇も与えん。
เอาไปกิน
カタクリお兄ちゃんはね、ただの無敗の男じゃない。生まれて一度も地に背をつけたことがない。地面をも見下す男。すべてが完璧な超人なのよ。お前なんかが勝負するのもおこがましい。
เออ
どうやらその
เฮ้ยหมด สวยแล้วไง
長くは持たんよ。
そうか、エアフォースの時間切れか。逃げるぞ、なるべく遠くへ。
เออ ลูฟี่บอกหนีดีกว่า อึบ
なんとか10
10 นาที
逃げ切らねえと。
ต้องหนีให้พ้น พอไม่มีฮาคิ
覇気なしじゃ絶対かなわね
ก็ต่อกรด้วยไม่ได้เลย
え。
เละ นี่ไง ตัวพาหนี <laughs> อีหี หนีมาพักก่อน
ここなら覇気が回復するまで休めそうだ。
ถ้าเป็นที่นี่แล้วก็ น่าจะพักจนกว่า
ありがとう、枝。
จะฟื้นคืนฮาคิได้ ขอบคุณนะ ใจกิ่งไม้
ブルだよ。
บูเล่ตั้งหาก
大体何のつもりだい。
และนายคิดจะทำอะไร
ここはもう鏡の外だ。
ที่นี่อยู่นอกกระจกแล้วนะ
逃げたきゃ逃げればいい。
ถ้าอยากหนีแล้วก็จะหนีไปก็ได้
覇気は消耗するもんだ。
ฮาคิเป็นพลังที่ใช้แล้วหมดไป
長期戦になれば
ถ้าต่อสู้
あいつの見聞色も必ず弱くなる。
ยืดเยื้อ ฮาคิสังเกตของเจ้านั่นก็ต้องอ่อนแรงลงแน่ วีวี
バカに
ดูท่าทาง
戦闘のことには頭が回る。
งี่เง่าแต่พอเป็นเรื่องการต่อสู้ก็สมองแล่นดีนี่นา
でもそれじゃダメだ。
แต่ว่า แบบนั้นไม่ได้หรอก ฮาคิสังเกต ฮาคิเกราะ ฮาคิราชัน ใน2 ปีนี้ ฉันตั้งใจจะอัดพื้นฐานให้เธอ แต่พอเป็นการฝึกฝนแล้ว ฉันไม่อ่อนข้อให้หรอกนะ โอ้ ฉันก็ต้องการแบบนั้น ฝากตัวด้วยนะลุง ขอฝากตัวด้วยนะครับ คุณเลลี่ต่างหาก ไม่สิ ครูอาจารย์เลลี่
いつかレイリーが言ってたんだ。
เลลี่เคยพูดไว้
強敵と戦うほど
ว่ายิ่งสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่ง
強くなるって。
ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น
俺にも見えるかな、
เราจะเห็นบ้างไหมนะ
少し未来。
อนาคตอันไกล อย่าได้ใจไปหน่อยเลย
調子に乗るな、ちびすけ。
เจ้าเปียก
あいつを超えたい。
อยากก้าวข้ามหมอนั่น
俺、
ฉันอยากเอาชนะ
全力のあいつに勝ちてえ。
เจ้านั่นที่ทุ่มสุดกำลัง
10億の男に。
และไอ้ผู้ชายค่าหัวพันล้านนั่น
質問に答えろ。
ตอบคำถามหน่อย
なぜ戻ってきた。
กลับมาทำไม เลือกจะตายแทนที่จะยอม
逃げたと言われる恥より
อายเพราะว่านี่เพราะหนีไปงั้นเหรอ
死を選びに来た。それとも
หรือรู้ซึ้ง
実力の差に気づき、
ถึงความแตกต่าง
傘下に入れてほしいと懇願に来た。
ด้านพละกำลังแล้ว เลยมาขออยู่ใต้ อนาถกัน
お前に勝ちに来た。
ฉันมาเอาชนะนายต่างหากล่ะ
俺に勝ちに来た。
เอาไว้ มา
そんな選択肢は用意していない。
ไม่มีอะไรเก็บเลยอะ ลบ ลบ
また俺の見聞色に近づいている。本気でやろう。
มาดิมาดิ
お前にも攻撃は当たるんだ。
ไหนก็โดนโจมตีได้เหมือนกัน
すげえのは餅の能力じゃなくて
ที่จริงไม่ใช่พลังของโมจิแต่เป็นฮาคิสังเกตใช่ไหมล่ะ
見聞色なんだろう。
ああ、俺は効率よくよく
ใช่ ฉันแค่หลบไปถูกจังหวะเท่านั้น ถ้าใช้ฮาคิมอง
覇気で未来を見れば可能だ。
อนาคตก็สามารถทำได้
だが、それを見極めたところ、お前が勝てる道理はない。いえ、
ここまで長引くとは。カタクリ様、援護いたします。
いらん。余計な手出しは不要だ。
เออ โอ้โหฮาคิน่ะ ยามที่ใช้ในการต่อสู้จริงจนถึงขีดจำกัด จะพัฒนาไวขึ้น
強敵と向き合う
ยิ่งเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจมากเท่าไร
こいつやはり
ใช่จริงๆด้วยเจ้านี่
低確率で俺と同じ未来を見てやがる。
ถึงโอกาสจะต่ำแต่มันมองเห็นอนาคตได้ เออ
早々に消さ
ถ้าไม่รีบกำจัดอาจจะ
もある。落ち。
โมจิ โอ้ย ทะลวง เออ ลูฟี่นี่น่วมในอนิเมะ หัวเราะ
何がおかしい、
มีอะไรน่าขำอย่างนั้นเหรอ
お前ら。
พวกแก
男の性
การต่อสู้ของลูกผู้ชาย
偉い英語などするな。
อย่ามาเซ ไร้สมองไม่เข้าเรื่อง
悪かった。
โทษที
ハリー
ฉันที่ไม่ทันสังเกตเข็มเล่มหนึ่ง
気づけなかった俺も間抜けだ。
ก็งี่เง่าเหมือนกัน
海賊の勝負に
การต่อสู้ของโจรสลัด
卑怯なんて言葉はねえ。
ไม่มีคำว่าขี้โกงหรอก ฉันผิดเองที่หลบมันไม่ได้
避けきれなかった俺が悪い。
ならば麦わら。
ถ้าอย่างนั้น หมูฟางเท่านี้ก็
これで
ああ、そうだ。
ใช่เลย
終わりか。
จบแล้วสินะ หึ เอาละเว้ย
ああ、
ได้
受けて立とう。
ฉันรับคำท้า
これでもしお前が。
ทีนี้ถ้านาย
答えた。
เอาละเว้ย
いや、
เกียร์สี่
おう。
เอาแล้ว
スネークマン。
สเน็กแมน อย่างเท่ เอาเลยเว้ย
スネーク。さっきと少し違うようだ。
เออเร็วกว่าเมื่อกี้นี้อีก เออ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เออ โอ้โห รั้วมัด กระทืบ
まるで化け物みてえだ。もう諦めろ。無駄だ。無駄だ。さっきまでは島だ。
เออ
無駄だ。はもうお前を格下とは思わねえ。
本当か。嬉しい。ありがとう。
無駄だ。
でも勝つ。
楽にしてやる。
โอ้ยโอ้ย จะตาย หายาก่อน นี่ไง สวยงาม งา อืม เออ โอ้ยโอ้ย กระทืบ เออ เออเออโอ้โห มาเด้มาเด้ โอ้โห กระทืบ เออโอ้โห เออ ไม่ตายอีกอะ เออ เออ เออ
楽にして無駄だ。
กว่าตาย หมัดยางยืด
最悪だ。
จบสิ้นทั้งกันที่หมวกฟาง คิงคอบรา โอ้ เออ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย
いつか
สักวันหนึ่ง
ビッグマムを倒し
นายจะมาจัดการบิ๊กมัม อย่างนั้นเหรอ
もちろんだ。
แน่นอนอยู่แล้ว
俺は
ฉันคือ เขาที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด
海賊王になる男だ。
ずいぶん未来を見てやがる。
มองอนาคตได้ ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะ เออ โอ้โห ลูฟี่โหดจริง แรงเออะ200,000เลยเหรอ ปลดล็อกบิ๊กมัม
カタクリに勝利し、
แล้วเอาชนะคาตาคุริแล้ว
ミロワールドから脱出した満身創痍のルフィを
ลูฟี่ที่บาดเจ็บไปทั้งตัว
待ち構えていたサンジが担ぎ、
ก็ออกจากห้องกระจก ซันจิที่รออยู่แล้ว
二人は仲間たちのもとへ急ぐ。
มาช่วยประคอง
しかし行く手をビッグマム海賊団の大軍に阻まれ、
แต่แล้ว กองทัพของกลุ่มโจรสลัด บิ๊กมัม ก็เข้ามาขวางทาง
万事休すかと思われたその時。
และตอนนี้คิดว่า ไม่น่ารอดแล้ว
奇遇だな、サンジ。
บังเอิญจังนะซันจิ
俺たちもこいつらに
พวกเราก็อยากให้เจ้า
一泡吹かせたいと思ってた。
พวกนี้มันตกใจบ้างเหมือนกัน
一時立ち、
ด้วยความช่วยเหลือของพวก
ジェルマ66の援護で窮地を切り抜け、
อิจิจิเจลมาหก
逃走を再開するルフィとサンジ。
ทำให้รอดพ้น จากสถานการณ์
見えたぞルフィ、サニー号だ。
เห็นซัน นี่แล้วนะลูฟี่
ルフィたちは無事サニー号にたどり着き、
พวกลูฟี่มาถึงซันนี่ อย่างปลอดภัย
仲間たちと再会を喜び合う。
และรู้สึกยินดีที่เจอกับพรรคพวกอีกครั้ง
一方、プリンは一人町の路地裏で座り込んでいる。
อีกด้าน พุดดิ้งก็มานั่งในตรอกซอยอยู่คนเดียว
なんて
ทำไม
美しい人。
ดวงตาสวยอย่างนี้
よし、
ดีละ
調理開始だ。
มาปรุงอาหารกันเลย
完成だ。
สำเร็จแล้ว
ビッグマムを止める
เค้กแต่งงานสุดแกร่ง
最強のウェディングケーキ。
ที่สามารถหยุดยั้ง บิ๊กมัมได้ พุดิจัง ถ้าลูฟี่ออกมาจากกระจกเมื่อไหร่ เราคงต้องจากลากันแล้ว ฉันดีใจมากเลยนะ ที่ได้เธอเป็นคู่หมั้น
おい、サンジ
นี่คุณซันจิ
さん、
สุดท้ายนี้ฉัน
最後に一つだけ
มีเรื่องหนึ่งที่อยากขอ
お願いがあるの。
<laughs> พุดดิ้งจัง เรื่องสุดท้ายที่อยากขอคืออะไรเหรอ
サンジ奪還を果たしたサニー号は
ซันนี่ที่ทำ ซันจิกลับมาได้สำเร็จ
トットランドを脱出すべく速度を上げる。
รีบเร่งความเร็วออกจาก ทอตแลนด์ โอ้ ได้เกียร์4สเน็กแมนมา ต้องอัพดิอย่างเงี้ย เกาะต่อไป ภาควาโนคุนิ โอ้โหเอาละเว้ย โอเคงั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า